สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อน ประจำวันพุธที่ 20 มิถุนายน 2555 ค่ะ มากันที่หน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นวันนี้ คอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นค่ะ หุ้นตัวแรกที่เด็กแนวแนะนำนะคะ ได้แก่หุ้นซับสีไทยค่ะ หรือว่า SST ค่ะ โดยกำไรจากกิจกรรมปกตินะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ 20 ล้านบาทต่อไตรมาส มีโอกาสเป็นไปได้ว่าไตรมาสที่ 2 นะคะ จะพลิกเป็นกำไรเท่าตัวค่ะ สิ่งที่น่าจับตามากก็คือเรื่องโอบอมแปงแล้วก็ดังกินที่ถือในนามมัดแมนโดย SST เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ มีการปรับทุนใหม่เป็น 300 ล้านบาทเมื่อกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยเด็กแนวนะคะก็มองค่ะว่าการปรับทุนแต่งตัวเพื่อเตรียมจดเข้าทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นั่นเอง แต่ ส่วนเรื่องข่าวเตรียมซื้อกิจการอาหารเพิ่มนั้น ก็น่าจะเป็นข่าวดีข่าวเด่นในลำดับต่อไปที่ต้องเฝ้าคอยอย่างใจจดใจจ่อเลยค่ะว่า โฉมหน้าของการที่จะเข้ามาถือหุ้นนั้นเป็นใครนะคะ โดยประเด็นดังกล่าวก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกอีกทางหนึ่ง ด้าน SST จะถือหุ้นทั้งน้ำมันทิพย์ถือหุ้นมัดแมน แล้วก็ถือหุ้นร้านอาหารอื่นๆ อีกทั้งน่าจะมีโอกาสย้ายเข้ามาหมวดฟู้ดได้ในที่สุดค่ะ ด้านผลประกอบการเบื้องต้นนะคะกำไรจากอาหารแล้วก็คลังสินค้าอีก 3 ไตรมาสนะคะ ก็ยังไม่นับรวมเรื่องคลังสินค้า PPF ก็น่าจะมีกำไรประมาณ 100 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ขายที่ดินอีก 1,000 ล้านบาท ตัวเลขกำไรก็ค่อนข้างดีนะคะ ต่อจากนี้ก็คือมีโอกาสที่จะจ่ายเงินปันผล ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งนะคะ โดยถ้าได้จริงมูลค่าหุ้นในอนาคตนะคะ ก็มีโอกาสที่จะไปได้อีกไกลค่ะ หลังจากที่การซื้อกิจการอาหารที่ชินซึ่งเป็นร้านอาหารชื่อดังนะคะ โดยตอนนี้ค่ะสัญญาณกราฟเองก็ทะลุแนวต้านสำคัญที่ 18 บาทเข้าไปแล้วค่ะ รอบนี้นะคะก็ประเมินไว้ที่ 20 บาทค่ะ ส่วนหุ้นตัวต่อไปนะคะที่เด็กแนวแนะนำค่ะ ได้แก่หุ้น TFD นะคะ สำหรับหุ้นตัวนี้นะคะ มีการขายออกมาในกระดานจำนวนไม่น้อยรวม 3 วันก็จำนวนประมาณ 165 ล้านหุ้น แล้วก็ไม่รู้จะมีอีกหรือไม่นะคะ โดยมีราคาใกล้เคียงกับตลาดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ โดยจำนวนที่ขายนะคะ ถือว่ามีนัยสำคัญเพราะว่านับได้ 22% ค่ะ สำหรับประเด็นการขายหุ้นในปริมาณมากนะคะ ถ้าเราย้อนกลับไปดูสัก 1 เดือนก็จะพบว่าราคาหุ้นเนี่ยถูกควบคุมไว้ไม่ให้เกิน 2 บาท 10 สตางค์ค่ะ โดยในเชิงจิตวิทยานะคะ ต้องบอกว่าเป็นการกดราคาไม่ให้แรงนะคะ เดี๋ยวอาจจะเกิดบิ๊กล็อตค่ะ โดยตอนนี้สัญญาณกราฟเองนะคะ ก็ราคาค่อนข้างไต่ระดับได้ค่ะ โดยมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นไปจนถึงระดับ 2 บาท 40 สตางค์นะคะ แต่อย่างไรก็ดีถ้าราคาหลุดใกล้ 1 บาท 95 สตางค์ ก็แนะนำให้ขายออกไปก่อนค่ะ สำหรับหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้ คอลัมน์หุ้นเด่นหุ้นดิ่งค่ะ ด้านหุ้นเด่นตัวแรกนะคะ ได้แก่หุ้นเบค่ะ ซื้อเมื่ออ่อนตัว ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 28 บาท 25 สตางค์ถึง 28 บาทค่ะ หุ้นตัวต่อไปโฟกัสค่ะ ซื้อเล่นสั้น ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 2 บาท 2 สตางค์ถึง 2 บาทค่ะ และหุ้นเด่นตัวสุดท้าย TFD ทยอยซื้อลงทุน มองกรอบราคาไว้ที่ 2 บาท 2 สตางค์ถึง 2 บาทค่ะ ทางด้านหุ้นดิ่งกันบ้างค่ะสำหรับหุ้นตัวแรกได้แก่หุ้น BLA ตอนนี้นะคะเข้าเขตซื้อมากเกินไปค่ะ มองกรอบราคาไว้ที่ 47 บาท 50 สตางค์ถึง 47 บาท 25 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไปนะคะได้แก่หุ้น iLink ค่ะ เข้าเขตซื้อมากเกินไปเช่นกันค่ะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 7 บาท 95 สตางค์ถึง 7 บาท 90 สตางค์ค่ะ ส่วนหุ้นตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ได้แก่หุ้นสาลี่ค่ะ แนะนำให้ขายออกไปก่อน ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 6 บาท 20 สตางค์ถึง 6 บาท 15 สตางค์ค่ะ และนี่ก็คือรายการเมนูหุ้นร้อนในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามได้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ